สวัสดีค่ะ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารับชมการ แห่ ขบวนการบวชนาคหมู่นะคะ นาคหมู่ มีนาคด้วยกัน 47 องค์นะคะ แล้วก็จะมีผู้นำของคณะบ้านต้นบุญมาร่วมบวชด้วยนะคะ ที่วัด วังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็จะมีลุงพลมาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆ ไปรับชมกันเลยค่ะ ก็ไม่มีพ่อแม่เนาะ
ไม่เดี๋ยววิ่งตามหน้าห้ามไปนะ หน้าไปกับรถบัสทหารนะ ส่วนผู้ปกครอง
อันนี้นาคทั้งหมดที่จะบวชนะคะ
ถ่ายตรงนี้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย เป็นขั้นเป็นขั้น ขึ้นไปเรื่อยผู้หญิงก็อยู่ข้างล่างใช่ จริงๆโยมมนุษย์ไม่อยู่ เพราะว่าอยู่ข้างบนจะไม่เห็นโยมมนุษย์เลย โดนหน้าบังหมดเลย ไอ้หนูขึ้นหน้าขึ้นไปอีก
พระยังเข้าไม่ครบเลย เอ้ยนาคยังเข้าไม่ครบเลย
เป็นไรลูกหมู นั่งหรือยืนดี นั่งยืน
ใครนะ ใคร บ่เราใครยังครบเนี่ยใครนะ
ได้แล้วได้
รอดหมดเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายท่านมนุษย์ก่อนเอาหัวใจเข้าไปสิ ที สมาคม เสื้อม่วงอยู่กลาง เอาเขียว
ต้องให้เก่งไปถ่ายอ่ะ
เอาตากล้องเขียว ตากล้องยอมเอาถ่าย เป็นที่ระลึกใครที่แขวนพวงมาลัยถ้าพวงมาลัยไม่แห้งห้ามสึกนะ
คนอยู่ตั้งหลังเขาหมด
ถ้าใครมีพวงมาลัยที่คอถ้าพวงมาลัยไม่แห้งเป็นสีน้ำตาลห้ามสึก
เออ ไม่ใช่แล้ว
แล้วตาแม็กหลวงพี่กลับมายัง หลวงพี่กลับมายัง
อยู่ใส่เจ้ายังเห็นโอ้ยทั้งสุดมัว
โบสถ์เดียวครับ ครับ
ทีนี้มาอย่างไง
มาคนเดียว
แหม
คนไหน นั่งลงเลยโอ้พี่เขาอยู่อเมริกาไหนแล้วเขาจะไปลงคนเลย คนไหน ใช่เหรอ
เดี๋ยวไม่มีงานส่ง
น้องชมพู่ ใช่เปล่า ใช่
หวานเจี๊ยบ
คนละคนกัน
ก็เนี้ยก็ยืนอยู่เนี่ยอยู่กับลุงพลเนี่ย
อันนี้ก็กำลังเตรียมขบวนแห่นะคะ ก็จะมาอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดวังทองนะคะ จังหวัดพิษณุโลก
นาคมา
เข้าเลย นาค47 องค์เนาะไม่ถึง100นะคะ47 องค์
เอาแล้วแต่วงอยู่ที่ไหนอะ แต่วงอะ
แต่วงอยู่ตรงหน้านู้นแก
ไหนข้างหน้าไหน
เมื่อกี้เขาลง
อยู่ข้างหลังเราไง
ได้จำได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ
หลวงพี่บอกหน่อยครับผม
นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวหน้าไปต่อหลัง
สัญลักษณ์องค์พระเทพนะคะ
ท้ายรถคันที่3มารถรูปภาพหลวงพ่อสมเด็จนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น รูปของ
ในหลวงพ่อสมเด็จ
หลวงพ่อสมเด็จนะคะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะ
เดี๋ยวต้องขอแอบถ่ายรูปด้วยนะ
อันนี้นางรำสวยมากนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปตรงไหนเนี่ยพี่ต้องไปคืนใคร
ลงได้เฮียไปไหน
อันนี้จะเป็นทีมนางรำนะคะ ทีมนางรำ
หน้าแต่เลยเหรอ
โยมอย่าเพิ่งไปกันนะ รอก่อน ข้างหลังเขายังจัดขบวนอยู่
เราลังมาตรงไหนกันแล้ว
อันนี้กำลังจะ จัดแถวขบวนนะคะ ก็จะแห่ไปที่ โบสถ์วัดวังทองนะคะ